สวัสดีค่ะ พบกับกวางอรการและสำนักงานคปภ.กวางเชื่อว่าเราคงได้ยินกันบ่อยๆนะคะคำว่าตัวแทนประกันภัยและนายหน้าประกันภัย ซึ่งบุคคล2กลุ่มนี้มีลักษณะต่างกัน เพราะฉะนั้นวันนี้กวางจะพาไปทำความรู้จักว่านายหน้ากับตัวแทนต่างกันยังไงค่ะ ตัวแทนกับนายหน้าประกันภัยหลายคนคิดว่าคือคนคนเดียวกันนะคะ เพราะว่าจุดประสงค์ของตัวแทนและนายหน้าก็คือผู้เชื่อมโยงทำให้เกิดการทำประกันภัย ระหว่างผู้เอาประกันภัยกับบริษัทประกันภัย แต่แท้จริงแล้วข้อแตกต่างของตัวแทนกับนายหน้ามีดังต่อไปนี้ค่ะ เริ่มกันที่ตัวแทนประกันภัยกันก่อนเลยนะคะ ตัวแทนคือผู้ที่ทำหน้าที่ให้กับบริษัทประกันภัย สามารถขายกรมธรรม์ให้เฉพาะบริษัทที่ตัวแทนสังกัดอยู่เท่านั้นค่ะ ตัวแทนประกันภัยต้องเป็นบุคคลธรรมดา และตัวแทนประกันภัยอาจเป็นตัวแทนได้มากกว่า1บริษัท ถ้าบริษัทต้นสังกัดยินยอมค่ะ มาดูที่นายหน้าประกันภัยกันบ้างนะคะ นายหน้าคือคนกลางอิสระ หรือเรียกอีกอย่างว่าโบรกเกอร์ สามารถแนะนำกรมธรรม์ของบริษัทใดก็ได้ ไม่ขึ้นอยู่กับบริษัทใดบริษัทหนึ่งค่ะ นายหน้าเป็นได้ทั้งบุคคลธรรมดาและนิติบุคคล และเป็นผู้รู้ในด้านการประกันภัยที่หลากหลายค่ะ มาดูข้อดีกันบ้างนะคะ การซื้อประกันผ่านตัวแทน ก็คือการดูแลและการบริการอย่างใกล้ชิด เป็นผู้ที่ให้คำแนะนำที่เหมาะสมกับเรา มีประกันให้เลือกทุกประเภทที่อยู่ในบริษัทสังกัดของตัวแทนนั้นค่ะ ส่วนข้อดีการซื้อประกันผ่านนายหน้านะคะ ก็คือมีประกันให้เลือกหลากหลาย ให้ข้อมูลอย่างไม่มีอคติ เพราะว่าไม่ได้สังกัดบริษัทไหน มีการคัดเลือกประกันตัวเด่นๆของแต่ละรายให้กับผู้ซื้อ และนายหน้าบางรายอาจให้บริการในการเคลมให้เหมือนกับตัวแทนด้วยค่ะ ขั้นตอนถัดมาเมื่อจะซื้อประกันภัยผ่านตัวแทนหรือนายหน้า เราต้องดูอะไรบ้าง ข้อแรกค่ะ ใบอนุญาตที่ออกโดยคปภ.เนี่ยแหละค่ะ จริงหรือเก๊ไปตรวจสอบเลยค่ะ เว็บไซต์คปภ.ค่ะ ข้อที่2นะคะ ลองตรวจสอบประวัติส่วนตัวสักนิดนึงนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้าง รวมทั้งฟัง feedback จากลูกค้า ว่ามีการพูดถึงตัวแทนหรือนายหน้าคนนี้ยังไงบ้าง จะได้รู้ว่าเขาดูแลลูกค้าดีหรือเปล่าค่ะ ข้อที่3ค่ะ ให้สังเกตจากการให้ข้อมูล การตอบคำถามที่ชัดเจน ถูกต้องแม่นยำและมีหลักการ และเพื่อความมั่นใจนะคะ เราควรนำข้อมูลไปตรวจสอบกับแผนประกันของบริษัทนั้นๆได้ เพื่อความปลอดภัยที่สุดค่ะ ข้อที่4ค่ะ ขอใบเสร็จรับเงินชั่วคราวเมื่อชำระเบี้ยประกันเรียบร้อย แล้วอย่าลืมทวงใบเสร็จรับเงินรวมทั้งเช็คความเรียบร้อยของเอกสารต่างๆนะคะ ส่วนในการจ่ายเบี้ยประกันนั้น การชำระเข้าบัญชีบริษัทประกันโดยตรง จะเพิ่มความอบอุ่นใจและความปลอดภัยให้กับเรามากที่สุดค่ะ และอีกหนึ่งข้อที่ทำให้เราตัดสินใจได้ง่ายขึ้นนะคะ ก็คือการใช้บริการจากตัวแทนหรือนายหน้าที่เพื่อนๆหรือคนรู้จักของเราได้ซื้อประกันภัยเอาไว้อยู่แล้ว ก็จะช่วยเพิ่มความมั่นใจให้กับเราได้มากยิ่งขึ้นค่ะ หากมีข้อสงสัยหรือสนใจรายละเอียดเกี่ยวกับการประกันภัย โทรมาได้ที่นี่สายด่วนคปภ.
1186 หรือเว็บไซต์ของสำนักงานคปภ. www.oic.or.th ได้เลยค่ะคปภ.คุ้มครองผู้ทำประกันภัย ประกันภัยคุ้มครองคุณ